ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครวิ่งมาจาก riser บ้างไหมครับ
โอ้โห
เพราะมีคนแอบมาเมาส์อยู่
อ่ะเริ่มค่ะ
ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้ EP สุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับผม EP สุดท้ายแล้วก็
คนนี้เก่ง
เวลารู้สึกเวลาผ่านไปไวมากครับแป๊บๆแบบจบแล้ว ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ซีรีส์มันรู้สึก10 EP มันสำหรับเรามันบางที
แป๊บเดียวเนาะ
เออแป๊บเดียวเองอะครับใช่
3 เดือนเอง
ใช่
เรื่องราวก็คือเข้มข้นตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้ายเลย
ตาบวมตั้งแต่ EP 1ยัน EP สุดท้าย
ใช่เอาจริงๆทุกคนคิดว่าคาดหวังว่าวันนี้อาจจะเจอความสุขใช่ป่ะแต่ว่าแอบ spoil ก่อนว่าช่วงแรกอาจจะมีน้ำตานิดหน่อย
ซึ้งเป็นแบบซึ้งซึ้ง
ซึ้งหลายอารมณ์ครับหลายอารมณ์
อ่ะงั้นพูดถึงความรู้สึกบ้างค่ะกับการเดินทางมาด้วยกัน
ดีใจ
อะไรอ่ะ
มีไหมกระซิบอะไร
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้เล่นเรื่องนี้
เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ เพราะว่า
น้องๆนี่อายุน้อยกว่า
เกิดปีเดียวกันนะคะ
ไม่เพื่อน
อันนี้ไม่คนละปีนะ
เรานับเดือน
อ่อนกว่านะ
งั้นเรียกพี่
พี่แจนสวัสดีครับ
เออ
อันนี้เขาสวยแล้วนะ
แล้วตะโกนล่ะ
สวยมาก
เฮ้ย
สวยมาก
อันนั้นแหละดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเพิ่งเคยได้ร่วมงานกับทุกคนเป็นเรื่องแรกเลยอาจจะอย่างพลอยพัดเราเคยเจอกันมาแล้วใช่แล้วเนี้ยฝั่งหนุ่มๆนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะรวมถึงบทบาทที่ได้รับก็ดีใจที่เล่นบทนี้นะคะ มีความแบบ turn ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง turn มาร้ายก็แบบอะไรใหม่
ใช่ไปอยู่ในคุกเลย
ๆเฮ้ย หัวเราะขนาดนั้นเลย
ซึ้ง
อ๋อ
ซึ้ง
อ่ะพี่อุ่นนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ดีใจดีใจที่ได้เล่นกับเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบได้ลองท้าทายตัวเองเหมือนกันเพราะจริงๆอยากลองเล่นบทนักข่าวมาตั้งนานแล้วใช่เพราะแบบบุญเรียนนิเทศมาเงี้ยมันจะมีวิชาแบบให้เป็นนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ได้ลองแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราชอบใช่ครับ
เป็นไงคะในอาชีพนักข่าว
พี่ดีกว่าครับเป็นไงบ้างคะนักข่าวผมต้องถามพี่ดีกว่าฮะ
ไม่พอเรามาเล่นเอง
ได้มีมได้มีมแล้ว
ชอบชอบชอบสนุกสนุกครับผมมันเรารู้สึกว่ามันได้ฝึก skill การพูดของเราด้วยใช่ครับผมการควบกล้ำคำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันนำมาใช้ในการแสดงแบบเรื่องอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่บอส
ครับผม ครับ
การร่วมงานเพื่อนๆด้วย
โหจริงๆเรื่องนี้ได้เรียนรู้อะไรแบบเกี่ยวกับตัวละครเยอะแล้วก็เกี่ยวกับอาชีพนี้เยอะมากอะไรที่ เราไม่เคยได้แบบคิดว่าจะเจออย่างเงี้ยในแบบชีวิตจริงเงี้ยเราก็ได้มาเหมือนได้มาเจอในซีรีส์ก็รู้สึกว่าขอบคุณแทนคุณมากๆครับผมหลายอย่างเลยใช่
รู้กันนะ
ครับก็ดีใจครับผมก็เอาจริงๆบุ๊กได้เรียนรู้เยอะมากเลยครับทั้งประสบการณ์การทำงานกับพี่เติ้ลครั้งแรกด้วยครับแล้วก็
อืม
บุ๊กเรียกว่าอะไรมันเป็นบทบาทที่ยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของบุ๊กแล้วกันครับผมใช่ก็ได้เรียนรู้ถึงการกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจัดการกับมันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยอมรับว่ากดดันจริงๆครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
แฟนๆก็ happy เนาะกับ part ซีรีส์นี้แต่ทุกคนก็แอบสงสารไงตัวละครก็ทำงานหนักนักแสดงทุกคนก็ทำงานหนักใน
happy ครับ happy ครับ
part ของซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ครับ
อยากขอบคุณตัวเองบ้างไหมคะกับการฝ่าอุปสรรคต่างๆเลย
โอ้โหอยากขอบคุณมากครับ
เพราะหนักเหมือนกันนะ
7 เดือนครับผมทั้งอุปสรรคในการถ่ายทำทั้งพี่เติ้ลป่วยบุ๊กป่วยติดฝนอะไรเงี้ยกว่าจะผ่านกันมาได้ก็ถ่ายกันอยู่นานมากครับ ใช่แล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่คอยปั่นเทรนด์พวกเรามาตลอดเลยแบบว่า3-4 เดือนที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณฉันไหมฉันเป็นเพื่อน
ขอบคุณมากครับ
เออ
เล่น
หมดเลย
เออ
แต่คนอื่นเขาอยู่ซีนหวานกันหมดเธออยู่ในคุกนะ
เออ
เฮ้ย
ทุกคนอยู่ในคุกยังสวยนะ
อืม
โอ้สวยมากก็แต่งหน้าเต็มเลย <laughs> มีเดี๋ยวมีคลิปแฉด้วยนะเดี๋ยวเรา
เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นลบหน้าแล้วนะดูแต่งหน้าหรอ
เอาลง ก็สวยทุกวันเลยสวยตลอดเลยอะดิ
เออ
ตาแข็งนะ
เออแล้วใน part นักแสดงที่แสดงกับทั้งคู่พอเห็นใน part ที่เขาเติบโตขึ้น ตัวละคร
ก็
คุณพี่ครับผม
อืม จริงๆสองคนนี้ก็เก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานมากค่ะ
อืม
คือ เราเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ forcebook นะ อย่างที่บอกก็คือ ไม่เคยรู้ว่าวิธีการทำงานเป็นแบบนี้ หรือว่าความตั้งใจมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้มันยากด้วยไม่ใช่แค่
อืม
forcebook นะคะ รวมถึงบุญแล้วก็พลอยพัดเองด้วย
อืมรออยู่รออยู่จะพูดอะไรรออยู่รออยู่
ก็ตอนแร
รอรอรอเลยรอเลย
กคุณพี่เขาชงมาสองคนไง
อ๋อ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 
แต่ว่าทุกคนก็แบบสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความประทับใจในแต่ละซีนที่เราได้เข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แบบรู้สึกแบบทุกคนเก่งจัง
นี่
พูดดีก็เป็นนี่
ก็พูดดีเลยพูดกับคนดีๆอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
แสดงว่า
เฮ้ยบุ๊คขอได้ไหมขอผ่านตรงนี้เลยอยากให้พี่บุญกับแจนเล่นกันสักเรื่อง
โอ้โห
เป็นคู่กัดก็ได้ชอบมากเลย
จะไม่ดีนะ
เออ
ล้อเล่น
แล้วพลอยล่ะคะเห็น part ของ
อ๋อ
เพื่อนเป็นไงบ้าง
โอ้ ก็รู้สึกประทับใจที่พี่ๆเขาตั้งใจทำงานมากๆตั้งแต่เวิร์กช็อปลิทู ก็เห็นความตั้งใจ เรียนตั้งใจศึกษาบทของพี่ทั้งคู่ค่ะรวมถึงพี่หมุนพี่แจนที่
อืม
อยู่กองนี้รู้สึก enjoy มากๆสนุกมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆ
อืม
ทุกคนน่ารักมาก
ค่ะในฐานะผู้บริหารเป็นเขาเรียกนะเป็นหัวหน้างานด้วยปะ
ฮะ
หรือเพื่อนร่วมงาน
กับใครครับ
หัวหน้างาน
กับลูกไง
อ๋อใช่ใช่ฮะ
เล่นเรื่องนี้ปะคะ
ไม่
เล่นปะคะ
คือถ้าเพื่อนร่วมงานใน GMMTV ก็เหมือนกันหมดอยู่แล้วไง
อย่านะอย่าให้พี่บุญเหวี่ยงนะช่วงนี้คอหันนิ่งไม่ค่อยได้อยู่นะ
คือไม่ใช่อะไรที่ผมไม่หันอย่างเงี้ยคือผมปวดคออยู่ผมพยายามโฟกัสไปที่เดียวคืออย่าสะกิดเยอะช่วงนี้ยิงอยู่
หันคอไม่ได้
คอหันคอไม่ได้
ผมหันคอไม่ได้จริงขอโทษด้วย อะไรนะครับ
ผลงานแสดงของเพื่อนอะไร
ของเพื่อนน้อง
อ๋อ ของน้องจริงๆก็อันนี้เป็นเรื่องแรกเนอะที่เจอกับน้องๆครับผมคือเราก็สนิทกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ตอนแบบอยู่ใน
อืม
GMMTV แต่ยังไม่เคยร่วมงานกัน
อืม
พอได้ร่วมงานเรารู้สึกเห็นถึงความตั้งใจของเขาใช่ครับผมคือ เวลาพักเนี่ยเขาจะไปนั่งอ่านบทแล้วจะไปนั่งท่องบทจะแบบไปตีความตัวละครอะไรของเขาอะซึ่งเอ้ยเราว่า ทำไมเราถึงรู้ว่าทำไมน้องถึงเล่นออกมาได้ดีอย่างนี้เล่นละเอียดฮะ
อืม
ใช่ใช่คือดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนจริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมเหมือนกันใช่ฮะแม่
ตอนพาบุ๊กไปอ่านบทด้วยเหรอพี่บุญ
อ่าน
อ๋อบุ๊กเหรอ
พี่อาจจะเห็นแค่บางวันที่พี่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เห็นทุกอ่านนะ แต่แจนอาจจะไม่อาจจะยังก่อนนะ
อ่านกันบ้าง
โทษนะไม่เคยได้เข้าด้วยกันเลย ไม่เคยได้เข้าซีนด้วยกันเลยเอางี้ในกองไม่เห็นคุยกับกูเลยอ่ะ วันนี้มาด่ากันขนาดนี้เลยทำไมล่ะบุ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
อย่านะเขาเป็นตัวท็อปโรงเรียนนะคนนี้ เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่เพิ่งรู้วันนี้
เขานั่ง
แต่เขาแก่กว่าเขาเป็นรุ่นพี่บุญ
เกิดปีเดียวกันค่ะแต่บุญเรียนซ้ำชั้นมั้งก็เลยเดินช้ากว่า
เธอแก่ค่ะ
ไม่วันนี้เขานั่งเถียงกันอยู่ว่าใครเป็นตัวท็อปในโรงเรียน
โอ้เขาบอกเขาสวยแม่แต่มัธยมแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร
เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเราให้ไปเถียงกันซีรีส์หน้า
น่าสนใจแล้วค่ะ
เออ
น่าสนใจนะแล้วพี่ฟอสครับใน part ที่แบบเรา partner กับพี่บุ๊คเป็นไงบ้างเห็นการทำงาน
ครับผม โอ้ก็
เขาในเรื่อง
เรื่องนี้ก็ใช้คำว่าบุ๊กแบบทุ่มแรงกายแรงใจไปเยอะเพราะด้วยความแบบด้วยตัวบทแล้วก็การเล่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบมีความลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เห็นว่าเขาทำงานหนักแล้วเขาก็เครียดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวของผมมันอาจจะแบบไม่ได้ลงไป deep หรือลงไปลึกมากเท่าตัวเขาเลยส่วนใหญ่ที่แบบมันมีความตัวละครในต้นทางมันมีความซับซ้อนค่อนข้างมากเลยครับใช่ก็เลย ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้ใช่ครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเราก็แบบไม่ได้รู้ detail มากเลยขนาดนั้นใช่
อันนี้พี่ฟอสเหรอคะ
ครับผม
การแสดงของพี่ฟอส
โอ้โหเอาจริงคือเล่นกับหมายถึงเล่นกับฟอสใช่ไหมครับก็เอาจริงมันง่ายอยู่แล้ว
ไม่อยากจะชมเพื่อนเลยอยากให้ชมเพื่อนด้วยเอาพี่ฟอสก่อนแล้วก็ชมเพื่อน
ก็เอาจริงๆมันง่ายอยู่แล้วครับผมเวลาเล่นกับฟอสก็คือรู้สึกสบายใจอยู่แล้วคือเราเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วครับใช่แล้วก็เรื่องเนี้ยบุ๊กรู้สึกว่าคือ คือฟอสตั้งใจมากๆครับผมแบบว่าหลายคนแบบว่าพี่เติ้ลอะไรเงี้ยจะชอบอาจจะบางทีอาจจะแบบว่าเออฟอสติดเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือฟอสจริงจังมากครับ
นี่นี่ เออยืนบนโต๊ะไหม ยืนขนาดนี้ยืนบนโต๊ะดีกว่า
รออยู่เมื่อไหร่จะทักเนี่ย ครับผม
คนอื่นแล้ว
แล้วคนอื่นเหรอคะ
คนอื่นก็ตั้งใจมากครับผมโดยเฉพาะแจนนี่คือตั้งใจแบบเป็นพิเศษเลย
นี
คือเขาในกองนี่เขาไม่ท่องบทเลยนะเพราะว่า
่
เพราะว่า
เขาบอกว่าเขาท่องมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่
ทำการบ้านมา
เห็นไหมล่ะ
ใช่แต่มา take แรกคือผิดเลย
เฮ้ย fake news
เออเป็นนิวเป็นนิวเป็นนิว
โอ้โห แรงมาก
อ่ะอันนี้ EP วันนี้ค่ะ spoil ได้ไหมว่ามันจะแบบต้องเตรียมรสชาติอะไรมันต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ด้วยไหม
ผมว่ามีหมดวันเนี้ย
อืม
ผมว่าเปิดมาทิชชู่ก่อน
อืม
แล้วก็พอ part สองจะเป็นแบบว่ากัดเล็บ
เฮ้ย
การเล็บเลยเหรอ
แต่เราออกเครียดเหรอ อ๋อ
หิวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วหิว
หน้าตาหิว
part สามเกาหัว
อ่า
เฮ้ย
part สี่นี่ยิ้มละฟินละกรี๊ดหูดับ
นี
ดับ่เลย
แต่จริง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 
จริงใช่ไหม
หาสี่จริง
มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
อ่า
ครับ มีเซอร์ไพรส์ด้วย เป็นเซอร์ไพรส์ส่งท้ายละกัน
แน่นอนว่าเป็นกลายเป็นความทรงจำดีๆให้แฟนคลับได้จำไปด้วยเลย
แน่นอนครับแน่นอน
จำต้อง ถามแฟนๆนะว่าเป็นไงเรื่องนี้ไม่ลืมเลยใช่ไหมครับ <laughs> สนุกใช่ไหม
อ่ะสุดท้ายค่ะมีอะไรอยากฝากคุณแฟนไหม บอกถึงแฟน
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบอยู่กับเรามาตั้งแต่ day one ตั้งแต่วันที่เราแบบเรื่องบทแล้วก็ read through แล้วก็เปิดกล้องแล้วก็จนปิดกล้องแล้วก็ช่วยปั่นเทรนจนตั้งแต่วัน first EP จนมาวันที่เป็น final EP แล้วก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบ ร่วมกันช่วยกันปั่นเทรนช่วยกันแบบว่าแท็กหาแบบทำให้ทุกอย่างแล้วก็ช่วยกันแบบมาเล่นกันในแท็กมาแบบวิเคราะห์อะไรไงก็ขอบคุณมากๆครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็อยากบอกแฟนๆว่าขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
อืม
เท่านี้เลยคำนี้เลยขอบคุณครับใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
บุ๊กอยากพูดอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวทิ้งฟุกไว้ทิ้งบุ๊กไว้เนี่ยแหละเอาเลยครับ
เดี๋ยวไปรอฟังเพลงเพราะๆ
อ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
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 ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ